ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สรุปสุดท้ายว่าฤดูกาลปีนี้ ดูเหมือนกับเป็นการฤดูกาลของการแข่งขันฟุตบอลเลยนะครับ ฤดูกาลปีนี้ผลสดอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดของเรานะ วี สามสิบสอง ก็ได้จัดจำหน่ายขายไปเกือบจะหมด ท่านก็จะถามว่าไอ้แล้วที่เหลือแล้วทำไงพี่เชียน คือที่เหลือมาน่ะแกะเนื้อ นะขายแต่เนื้อ เอาเมล็ดเก็บไว้เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็เมล็ดเหลือจำนวนไม่เยอะหรอกนะครับ ท่านที่ได้ไปก็จำนวนหนึ่งว่ากันไปท่านที่ซื้อกันไปก็ทานเสร็จก็เก็บเมล็ดไว้เพาะขยายสายพันธุ์ต่อนะท่านผู้ชมนะนะครับส่วน วี สามสิบสอง ผลสดหมดแล้วให้ท่านผู้ชมได้รับทราบแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน เหลือแต่เมล็ดที่จะนำไปขยายสายพันธุ์กันท่านที่ซื้อผลสดพร้อมเมล็ดไปก็เชิญ แต่สำหรับท่านที่นะสนใจจะชิมเฉพาะเมล็ดอขออภัยจะชิมเฉพาะเนื้อ สั่งซื้อกันไปที่แกะเนื้อให้ไปนะนะก็ได้ทานกันไปหมดสิ้นกันไปปรากฏว่าโทรศัพท์กลับเข้ามา ต้องการที่อยากได้เมล็ดไปขยายสายพันธุ์ต่อ <laughs> สั่งซื้อกันมาอืม ถูกอกถูกใจกันไปเมล็ดละห้าสิบบาทนะครับเมล็ดละห้าสิบบาทสิบเมล็ดแถมอ่ะสองนะสิบเมล็ดแถมสองนะครับยี่สิบเมล็ดแถมสี่นะ นะครับสามสิบเมล็ดแถมหกอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ส่วนท่านซื้อมาสั่งซื้อมาหนึ่งร้อยเมล็ด นะครับก็จะได้ไปหนึ่งร้อยกับอีกยี่สิบเมล็ดนะเพราะว่าสิบแถมสองไงใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบเมล็ดแต่ก็ไม่เยอะนะเหลือไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะเหลือไม่เยอะแล้วล่ะผ่านพ้นกันไปว่ากันไปท่านที่ได้ชิมผลสดก็อร่อยอร่อยกรอบชื่นใจอยากจะได้สายพันธุ์ปลูกก็สั่งกันเข้ามาท่านที่ได้ไปพร้อมกับผลสดก็อร่อยกันเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกเลยนะ อีกพันหนึ่งนะผู้ชมครับ บี วาย ดี <laughs> สุดยอดความฝันของคนอยากจะมีสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ดี บี วาย ดี ได้มาเกิดขึ้นแล้วก็เห็นว่าสุดยอดจริงๆลูกกลมๆอ้วนๆใหญ่ๆยาวๆเนื้อหนาๆหวานกรอบอร่อยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าสายพันธุ์เด็ดสุดยอดสายพันธุ์นี้ยังไม่มีต้นพันธุ์ขายนะครับ ต้นพันธุ์ยังไม่มีขายให้ท่านนะท่านที่ได้ผลสดไปพร้อมกับเมล็ดท่านขยายเองเลยนะครับดีแน่ดีแท้มั่นใจได้ของดีๆแบบนี้เอาไปแบ่งกันนะครับท่านที่ได้ชิมผลสดก็ว่ากันไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมต้องลอง นำเอาไปให้เด็กๆหลายคนจะบอกว่าไอ้นี่มันเอาเด็กเป็นหนูลองยะไม่ใช่ คืออยากให้เขารู้คือปกติเด็กไม่ค่อยชอบทานผลไม้ นะครับเราก็เลยนำไปให้ เด็กๆลูกๆและหลานเราได้ลองชิมดูปรากฏว่าถูกใจครับอร่อยถูกใจทานไม่หยุดกันเลยนั่นก็คือผลสดเนื้อ นะอินทผลัมสายพันธุ์ บี วาย ดี ยกยกลังมาเลยช่างพบ ยกลังออกมาวางเลยครับเนี่ยผมใช้ช่างพบเลย <laughs> เปิดเอาเลย นะมีอยู่สองตัว ในในกล่องนั้นอ่ะอ่าแล้วหยิบหยิบกล่องนั้นมาก่อน นะ เอามาให้ด้วยเอามาให้ทั้งหมดเลยล่ะเนี่ย
ตรงนี้ เอาทั้งหมดเลยนะ
อันนี้คืออันนี้คือ B บี วาย ดี บี วาย ดี
อ่าครับ
เขาแกะเขาใจร้อนเขาบอกไม่ได้ไม่ได้คนสั่งเมล็ดแล้วก็ไอ้ลูกก็จะหมดแล้วให้ชิมเลย
อืม อืม
ให้ชิมลูกก่อน
อันนี้บายดีแล้วไอ้อันนะ
อันนั้นอันนั้น วี สามสิบสอง เอามาให้กินด้วย
อ๋ออันนี้ขอบคุณมากเลย
เออ เอาชิมก่อนจะได้รู้ว่าไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
อันนี้เอาอันนี้ไม่มีเม็ดเหมือนกัน
บีวายดี ไม่มีเม็ดเหมือนกัน
มันเหมือนกันไหมเนี่ยไม่เหมือนใช่ไหม
ฮะ ต่างกันดูขนาด ดูขนาดเลย เออท่านผู้ชมครับ ผมเอา คือผมใส่น้ำแข็งมาเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าที่อื่นท่านไม่ได้ทานแล้วล่ะอันนี้เป็นท่านสุดท้ายแล้ว <laughs> ท่านสุดท้ายที่ได้ทานเพราะว่าส่งไปให้เนี่ยก็ใช้เวลานี่ บี วาย ดี ได้เห็นเนื้อเขา แกะมาเนี่ยสามสี่วันแล้วล่ะ เอาแช่ถังไว้ ครับ
กรอบหวาน
เออหวานกรอบเลย
ครับผม
นี่แหละ บี วาย ดี ช่างคือช่างพบให้ได้ชิมถือว่า เป็นท่านสุดท้ายในวาระปีนี้เลยได้ชิม <laughs> เอามาให้กล่องหนึ่ง
ดี ดีไม่ต้องไปแกะ
ไม่ต้องแกะ <laughs> แต่ไม่ได้เม็ด <laughs> ช่างพบบอกว่ากูอยากได้เม็ดมากกว่า <laughs> ช่างพบ
อันนี้ได้ไหมเนี่ย
นะ
เนี่ย
อันนี้เอาไว้ก่อนเอาแล้วนั้น
อันนี้ไว้ก่อน
บี สามสิบสอง
อันนี้ไว้ไว้ชิมนะ
นี่ ผ่านนะผ่านใช่ไหมผ่านใช่ไหม
อ่า ครับ
อ่าถ้าผ่านเอาเดี๋ยววางไว้เดี๋ยวเอาไว้ทั้งหมดนั่นแหละเอาไว้ให้ทั้งหมดเลย ต่อไป วี สามสิบสอง เอาวางกล่องอย่าเพิ่งเอาไปวางสิจะได้วางกล่องเอากล่องมาวางชิมก่อน
อืม
อ่า วี สามสิบสอง นี่เออ ชิมเป็นสักขีพยาน คือลูกของเขาจะออกแนวยาว
ไอ้เดี๋ยว ไอ้บีสามสองนี่ส่วนใคร
ฮะของเรานี่แหละครับ
ส่วน คนคุณวิเชียรใช่ไหม
อ่าของเรานี่แหละ
ที่ที่ปลูกแค่นั้นเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม แกะเลย ได้ทานเนื้อเหมือนกันนะเดี๋ยวเอาไว้ทานเนี่ย ให้ชาวคณะ นะครับได้ทานกัน วี สามสิบสอง นี่ นี่ครับ
มันจะหวานกว่าป่ะ
เออ
แต่เนื้อน้อย
เออ
อืม
<laughs> นี่แหละ ผู้ชอบผู้ชอบอินทผลัมอ่าเอาไว้ทานเอาไว้ทาน เอามาให้ช่างพบได้ทานกัน
ขอบคุณครับ
ครับ นี่ท่านผู้ชมที่เคารพสองไปและอีกหนึ่งอยู่ในอยู่ในนั้นยังมีอยู่สองเส้น อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปเอาวางไว้ก่อนอีกเอามามาอยู่ในนั้นสองเส้นน่ะ อ่าอันนั้นเอาเอาวางวางข้างนอกก่อนก็ได้ช่างพบอ่าแล้วช่างพบเปิดกล่องใหม่ อีกสองเส้นทำยังไงชิมเลยครับ นี่ได้กินได้มีได้เป็น นี่เลือกเอาเลือกเอา นี่ผมเอามาให้ช่างพบชิมทั้งหมดแหละ
อันนี้ วี สามสอง
ไอ้นี่คือ เอ พี Red One
อ๋อ
อ่า
ไอพีเดวัน
เอ พี Red One
ไม่เคยเลยนะ
อันไม่เคยได้ชิมก่อนถ้าจะดี นี่
เออละมุนกว่าว่ะ
<laughs>
เราไม่รู้ว่าอายุมันเท่ากันเปล่านะ
เออ
แต่ดูรสชาติตอนนี้
เออ
อันนี้อันนี้หวานกว่า
เออ <laughs> นี่ต้องให้มาชิมต้องให้มาชิม
ดูตาม ตามสภาพ
เออ
แต่ถ้าถ้าไว้ผล อายุอาจจะไม่เท่ากันก็ได้
อ่าใช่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  นี่ท่านผู้ชม
ผมชิมมาเยอะโลเป็นหมื่นก็ชิม
ถูกช่างพบนี่คือคนคนสงสัยเรื่องอะไรไม่ได้ช่างพบสั่ง
อ่า
ฉะนั้นท่านผู้ชมครับท่านเชื่อได้เลยว่าช่างพบเนี่ยไม่ธรรมดาเลยอันเอาไว้ชิมด้วยเอาไว้ด้วยเอาไว้ด้วยเลย
ครับครับ
เอาละท่านผู้ชมครับหายสงสัยคือช่างพบต้องการที่จะได้มีเอาสายพันธุ์ บี วาย ดี ไปขยายต่อนะก็ให้ได้ชิมเนื้อชิมอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็จัดการ
ดีคนละอย่างอ่ะมันมันเป็นเนื้อเยอะดีว่าดีนะเนื้อเยอะลูกใหญ่
อ่าเนื้อเยอะเนื้อเยอะ
แต่ถ้าเราทำให้หวานได้อ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ ผมนำเอาอินทผลัมสายพันธุ์ บี วาย ดี นะมาให้ลูกหลานผมได้ชิมนะครับในโรงเรียนเลยแต่ว่าแกะเมล็ดออกไปแล้วเหลือแต่เนื้อ
ใน
ฟัง
หวาน กรอบ อร่อย
ได้ไหมถ้าถ้าถ้าเป็นรสชาติแบบนี้เด็กๆเออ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 กัดกัดต่อเนื่องแสดงว่าเข้าท่าไว้ <laughs> แสดงว่าเข้าท่าแสดงว่าใช้ได้แสดงว่าใช้ได้
โห
เออแสดง
ว่านอะ
ฮะ
ว่าน
หวานเลยหวานแล้วแสดงว่าก่อนกัดไปแล้วใช่ไหม เออ แสดงว่าต่อเนื่องแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ใช้ได้รสชาติ
จะเด็ดอมแล้วขายต่อ
<laughs> อ่ากิน มันมันหวานฉ่ำไหมตอนหวานฉ่ำอันนี้ตอนนี้
ใครไม่กินแล้วเนี่ยไข่จะหมดแล้วหมดหมดแล้วเรายังไม่หมดเลยยังไง
เออ ได้ไหม
นะ
หวานครับ
หวาน
กินใช่ไหม
เออ รีบนี่เห็นเพื่อนได้กินแล้วอยากคือยังไม่ได้กินเองก็เลยสงสัยไงก็เลยต้องรีบกินก่อนเลย เออเคี้ยวไปพร้อมกับข้าวพร้อมกับอาหารเลยพร้อมกับได้กินอินทผลัมไปในตัวเลย <laughs> ให้ได้ทานอินทผลัม สายพันธุ์ บี วาย ดี คือผมแกะเนื้อออกแกะแกะเมล็ดออกไปเพื่อทำการขยายสายพันธุ์ให้ท่านคราวนี้ในขณะที่เนื้อผมก็ให้ลูกหลาน โรงเรียนวัดสับปะรดเทศได้ไอ้น้องได้ชิมนะเป็นไงบ้างลูกรสชาติ
หวานครับ
อืม
แล้วตอนไม่มีน้ำครับ
<laughs> นี่ อร่อยเด็กเด็กทานได้ท่านผู้ชมเด็กทานได้แสดงว่าคือปกติเด็กผลไม้เนี่ยเด็กบางคนไม่ค่อยทานนะแต่ว่านี่เขาทานได้แล้วก็เป็นคือแปลกๆด้วย ลักษณะของรูปทรงแปลกๆเขาก็ไม่เคยเห็นเอามาให้ทานนะทานได้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ
ถั่วดำ
อยู่ฝั่งนู้นพี่แจง อยู่อีกฝั่งหนึ่งเออ
แล้วโอ๊ตถั่วดำ
พี่แจงยกลังมาเลย
พอไม่เอาใช่ไหม
<laughs> ผมใช้งาน
วิเชียรถั่วดำ
ครับ
มาเอามาสองอัน
พี่แจง
ยกลังได้
อ่ายกไม่ยกยกยกช่อ
ไม่ต้องยกลัง
<laughs> ยกช่อยกช่อยกยกไหวไหม ดูสิ
อ๋อ
อ้าวดูดิอ้าวให้พี่อ้วนดูหน่อยเป็นไงบ้าง
อ่านี่สายพันธุ์ใหม่
<laughs> ดูฮะ
ชิมได้ปะ
เอาชิมได้สิครับเอามาให้ชิม เอามาให้ชิมเลยครับอ้าววาง พี่แจงจะช่างก็ช่างนะ นะ
อ่าลองลองสิ
อยากจะช่างก็ช่าง
หมดยัง
เออดูดิดูสิดูสิ ให้พี่แจงช่างดูสิ
อืม
นะครับ
ตอนนั้นก็ไหวหน่อยก็ได้
อืม
อ่า
เป็นไงพี่อ้วน
อ่าอ่า อ่า
รสชาติได้เรื่องได้ราวไหม
ไอ้แกไม่ต้องหมวก
ฮะ
ครับอร่อยไม่ไม่ฝาดครับ
อร่อยไม่ฝาด
อ่าอร่อยไม่ฝาด
อ่า อ้าวรถไถนาดำ <laughs> เอาพี่แจงไม่ชิมบ้างเลยทุกคนก็ควรชิมนะครับ
อ่ะ
คนที่อยู่สวนอินทผลัมเนี่ยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เด็ดไปแจกนี่
นะถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
รถอันนั้นเทียบยากิน
อ่าไปไปไปอ่าคน
แกไม่เอาหมวก
หวานกรอบอร่อยครับ
อืม
อ่า
เออ
เนื้อเยอะ
เนื้อหนาเป็นไงเนื้อหนังมันใช้ได้ไหม
เนื้อนะอ่า อ่า ได้ได้
เออได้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 
ดีเลยครับ
นี่ขนาดลูกเขา
อืม
อันนี้พันอะไรอ่ะ
<laughs> ชิมก่อนอย่าเพิ่งรู้พันเลยโอ้ กินก่อนชิมก่อน นี่ อ้าวเป็นไงพี่แจง เฮ้ยเออเอออร่อย ดูเนื้อสิดูเนื้อสิเป็นไง
เหลือเยอะ
เออเนื้อเยอะเนื้อหนามา
อ่า
เนื้อหนาเนื้อหนาดิคนคนนี้นะ เขาชิมอินทผลัมเป็นกิจวัตร <laughs> เป็นกิจวัตรเขาเลยเพราะว่าอยู่ในสวนอินทผลัมเนี่ย เขาชื่นชมยินดีกับสายพันธุ์เด็ดๆของเขาแหละอ่า พี่อ้วนยังไม่หายสงสัยนะพี่อ้วนควรจะเด็ดต่อนะผมว่า คนเด็ดคนเด็ดคนเด็ด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เปียกให้เปียก
นี่นี่นี่เอาที่เด็ดๆตรงนี้สิ
นี่นี่นี่
อ้าวแล้วแล้วแต่
เปียกอ่ะลองชิมดิ
เออ เอามาชิมมาชิมโอ้โหนั่นมาแล้วล่ะ
ให้สามลูกเลยกำลังเหนื่อย
ไอ้หนุ่มรถไถไอ้หนุ่มรถไถชิมเลย อ่าดูสิดูสิมาชิมใกล้ๆผมหน่อยไอ้หนุ่มรถไถ
กำลังเหนื่อย
เสียง เออ
อืมหวานกรอบครับ
เออ
อืม
เนื้อมันเป็นไงบ้างได้เรื่องไหม เนื้อหนาไหม
เนื้อหนาเนื้อเยอะหวานกรอบครับ
ดูสิ เออเอาโชว์โชว์โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องโชว์กล้องน่า นี่นี่ให้ได้ชิม <laughs> เอามาที่สวนคือบางคนเนี่ย มันมีศัพท์หนึ่งนะพี่อ้วนนะ อย่าเอามะพร้าวห้าวไปขายสวน ใช่ไหม
อ่า
อย่าเอามะพร้าวห้าวไปขายสวน
มันไงหัวล้อจังเลยนะ
ไอ้นี่ ปรากฏว่าผมเอาอินทผลัม มาสวนอินทผลัม
อืม ครับ
ฝืนฝืนกฎฝืนกฎสุภาษิตไทยเลยนะพี่อ้วน
อืม
ผมฝืนกฎสุภาษิตไทยเลย นี่ให้ชิมชิมไปพี่อ้วนชิมไป
ครับ
พินิจพิจารณา
อร่อยครับอร่อยอร่อยอืมครับ
อืม
ชิมอีกลูกได้ป่ะ
เอาดิเอาเลยให้ชิมเยอะๆให้ชิมเยอะๆแล้วไปชิมอยู่หน้ากล้องให้เขาเห็นด้วยพี่แจงอ่ะไปไปมาไปชิมหน้ากล้อง
แอบแอบไปก็ได้
ไม่อย่าไปแอบอย่าไปแอบต้องโชว์มามามาชิมมาชิมข้างหน้านี่
อืมเห็นเห็น
แล้วก็เอาโชว์ที่หน้ากล้อง
แค่นั้น
ไม่เห็นเขาไม่เห็นพี่มาจอดที่หน้าเลนสิเออพี่มันเลยให้เขาดูตรงนี้พี่มาตรงนี้พี่แจงมาตรงนี้
พยายามนะ
มานู่น
มาตรงนี้มาตรงนี้เออ
หากล้องเลย
ช่างภาพคือผมตั้งกล้องไว้ให้อ่านี่อ่ะ
มึงไม่เปิดหมวก
เออเออเออเขาอยากให้ดูความสวย เออ ดูเนื้อสิเอาเนื้อโชว์สิใกล้ๆกล้องมาตรงนี้ เออเป็นไง หนาไหม
มาหวานกรอบ
หนาวันกรอบ
แต่คนกินไม่น่า
มีแซวมีแซว มีแซวมีแซวมีแซวนี่ อ่าท่านผู้ชมนะนำพาไปอวดทั่วๆไปแหละครับท่านผู้ชมครับต้องพิสูจน์สิครับ แล้วยิ่งเป็นคนที่ทำสวนอินทผลัมซะด้วยเนี่ย เขาชิมเป็นประจำหลากหลายสายพันธุ์นะครับก็ต้องชิมก็ต้องเห็นก็ต้องดูกันไปผมก็ต้องนำไปนะของเด็ดของใหม่ออกมาแบบนี้ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องให้ เจ้าของสวนอินทผลัมคนที่ทำงานในสวนอินทผลัมผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้ชิมกันนะครับและก็ขอประกาศไว้ณที่ตรงนี้ว่าบัดนี้ ผลสดอินทผลัมสายพันธุ์ใหม่ <laughs> ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ บี วาย ดี หมดแล้วครับท่าน <laughs> หมด <laughs> หมดจริงๆนะครับและในส่วนเมล็ดน่ะก็คืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับมีอยู่สองส่วนที่ได้จัดจำหน่ายขายไปเนี่ยส่วนที่หนึ่งก็คือ นะขายผลสดพร้อมเมล็ด กิโลกรัมละ สองพัน บาทเนี่ย ขยายไป ท่านสั่งกันเข้ามานะครับจำนวนหนึ่งละก็บอกว่าไม่หมดจำนวนมึงนะพอสมควรครับส่วน วี สามสิบสอง ผลสดหมดแล้วให้ท่านผู้ชมได้รับทราบแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน เหลือแต่เมล็ดที่จะนำไปขยายสายพันธุ์กันท่านที่ซื้อผลสดพร้อมเมล็ดไปก็เชิญ แต่สำหรับท่านที่นะสนใจจะชิมเฉพาะเมล็ดอขออภัยจะชิมเฉพาะเนื้อ สั่งซื้อกันไปที่แกะเนื้อให้ไปนะนะก็ได้ทานกันไปหมดสิ้นกันไปปรากฏว่าโทรศัพท์กลับเข้ามา ต้องการที่อยากได้เมล็ดไปขยายสายพันธุ์ต่อ <laughs> สั่งซื้อกันมาอืม ถูกอกถูกใจกันไปเมล็ดละห้าสิบบาทนะครับเมล็ดละห้าสิบบาทสิบเมล็ดแถมอ่ะสองนะสิบเมล็ดแถมสองนะครับยี่สิบเมล็ดแถมสี่นะ นะครับสามสิบเมล็ดแถมหกอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ส่วนท่านซื้อมาสั่งซื้อมาหนึ่งร้อยเมล็ด นะครับก็จะได้ไปหนึ่งร้อยกับอีกยี่สิบเมล็ดนะเพราะว่าสิบแถมสองไงใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบเมล็ดแต่ก็ไม่เยอะนะเหลือไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะเหลือไม่เยอะแล้วล่ะผ่านพ้นกันไปว่ากันไปท่านที่ได้ชิมผลสดก็อร่อยอร่อยกรอบชื่นใจอยากจะได้สายพันธุ์ปลูกก็สั่งกันเข้ามาท่านที่ได้ไปพร้อมกับผลสดก็อร่อยกันเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกเลยนะ อีกพันหนึ่งนะผู้ชมครับ บี วาย ดี <laughs> สุดยอดความฝันของคนอยากจะมีสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ดี บี วาย ดี ได้มาเกิดขึ้นแล้วก็เห็นว่าสุดยอดจริงๆลูกกลมๆอ้วนๆใหญ่ๆยาวๆเนื้อหนาๆหวานกรอบอร่อยนะครับท่านผู้ชมครับ สายพันธุ์เด็ดสุดยอดสายพันธุ์นี้ยังไม่มีต้นพันธุ์ขายนะครับ ต้นพันธุ์ยังไม่มีขายให้ท่านนะท่านที่ได้ผลสดไปพร้อมกับเมล็ดท่านขยายเองเลยนะครับดีแน่ดีแท้มั่นใจได้ของดีๆแบบนี้เอาไปแบ่งกันนะครับท่านที่ได้ชิมผลสดก็ว่ากันไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมต้องลอง นำเอาไปให้เด็กๆหลายคนจะบอกว่าไอ้นี่มันเอาเด็กเป็นหนูลองยะไม่ใช่ คืออยากให้เขารู้คือปกติเด็กไม่ค่อยชอบทานผลไม้ นะครับเราก็เลยนำไปให้ เด็กๆลูกๆหลานๆเราได้ลองชิมดูปรากฏว่าถูกใจครับอร่อยถูกใจทานไม่หยุดกันเลยนั่นก็คือผลสดเนื้อ นะอินทผลัมสายพันธุ์ บี วาย ดี นะนำไปให้ลูกๆหลานๆได้ชิมอร่อยกันไปนะครับตอนนี้เมล็ดพันธุ์ต้องการที่อยากจะได้ บี วาย ดี ไปกระจายขยายสายพันธุ์ พร้อมๆกับผมนี่แหละนะราคาเดียวกันเมล็ดละห้าสิบบาทสิบแถมสองเหมือนกันไม่ต่างจากกันเอาไปปลูกเถอะดีแน่โอกาสดีๆแบบนี้แบ่งปันกันไปนะครับเมืองไทยมีดีหนักหนา <laughs> ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วเราก็เสริมเติมด้วยสายพันธุ์ของอินทผลัมสายพันธุ์ดีเด็ดๆแบบนี้ลูกใหญ่ๆ บี วาย ดี เอ้ามีสองสายพันธุ์นะให้ผู้ชมได้เลือกนำไปปลูกกันนะครับสั่งซื้อเมล็ดกันมาได้เลยท่านผู้ชมครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเที่ยวพาราสี ลำตัดเพลงเรือกลองยาวอีแซวเกี่ยวข้าวเจรจาพาที ศิลปินยอดนิยมโด่งดัง ศิลปินยอดนิยมโด่งดังสุพรรณเมืองสร้างนักร้องนักดนตรี
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมาไม้ของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมาไม้ของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้น